ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็หายไป ช่วงหนึ่งเลยนะครับ เกือบสิบ สิบวันได้นะครับ ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่ ถือว่าเป็นช่วงที่น่าเศร้าโศกเสียใจนะครับสำหรับการ นะครับมรณภาพของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเลยระหว่างนี้นะครับ ก็ แต่ว่าตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่เราก็ไว้อะไรอยู่นะครับ แต่ว่าก็ เราก็ยังไม่หยุดเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับ ก็นะครับท่านเป็นพระ ผู้ให้อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับโรงพยาบาลโรงเรียน นะครับ วัดนะครับในในส่วนที่ท่านอุปถัมภ์แล้วก็วัดต่างๆนะครับ ชาวบ้านนะครับ รวมถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ ท่าน เมตตานะครับให้พวกเราได้ มีวัตถุมงคลนะครับ มาเผยแผ่แบ่งบูชานะครับ ใช้พุทธคุณของหลวงพ่อท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงในส่วนของมีด นะครับ วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีด วาระนี้นะครับ ผมมองว่าถือว่าเป็นวาระอีกวาระหนึ่งของปี หกสาม ที่ค่อนข้างหายากและนิยมนะครับ ชื่อว่า มีดครูคุณพระปราบมารเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ปี หกสาม มีหลายวาระนะครับ ที่เด่นๆก็มีไตรมาส หกสาม วางศิลาฤกษ์ศาลามีดวันเกิดอายุวัฒนมงคล เก้าสิบเก้า ปี ยกตัวอย่างนะครับ ที่ตอกโค้ดพัด เก้าสิบเก้า แล้วก็รุ่นนี้ครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เรียกว่ามีดครูคุณพระปราบมาร จะเป็นการรวบรวมนะครับ ยันต่างๆนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเทศ หลวงพ่อกัน หลวงพ่อเงินนะครับ ที่อยู่ในเนี้ย นะครับ มียันนะซ้อนหัวมานะครับ ยัน พระการนะครับ แล้วก็ตอกนะครับคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมแบบนี้ นะครับ <coughs> และที่สำคัญ นะครับ ยันต่างๆนี้นะครับ แล้วก็มีดนี้เป็นดำริของหลวงพ่อท่านนะครับ ให้ อาจารย์เอนะครับ เป็นคนออกแบบลวดลายยันต่างๆนะครับ แล้วก็มาใส่ในมีด นะครับ ชุดนี้เรียกว่ามีดครูคุณพระปราบมารนะครับ นี่เลย นะครับอ่านะครับ ที่สำคัญมีดครูคุณพระปราบมารเนี่ยนะครับ จะตอกสองโค้ดนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนพี่ๆลองชมดู มีโค้ดตัวแรกนะครับ เขียนว่าพอปมก็พัดปุญญกาโมนะครับ แต่ นะครับ พูดถึงก็คือสอดคล้องนะครับ ถือว่าสอดคล้องนะครับ กับคำว่า มีดครูคุณพระปราบมารนะครับ แบบนี้ อ่านะครับ แล้วก็นี่ฮะพัดเก้าสิบเก้าแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับดูให้ดีนะครับเนี่ยครับเป็นถือว่าเป็นมีดตัวอย่างในการเอาโค้ดนะครับไปเปรียบเทียบนะครับเพื่อบูชาสำหรับมีดวัดบางรายการนะครับถ้าโค้ดแบบนี้นะครับตอกอยู่ในมีดวาระเนี่ยนะครับแบบนี้ไปเทียบกับมีดวัดได้เลย นะครับเป็นที่นิยมเล่นหากันสังเกตให้ดีนะครับปัจจุบัน นะครับหลังจากที่หลวงพ่อท่านมรณภาพแล้วผมเห็นนะครับในส่วนของมีดเก๊เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับ นะครับให้ นะครับลองดูนะครับให้ดีก่อน นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะได้นะครับ มีดเก๊ไปบูชาซึ่งก็ถือว่านะครับ ไม่ได้ใช้พุทธคุณนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับไม้นะครับจะมีอยู่ประมาณที่ผมสังเกตจะมีอยู่สองสี นะครับก็คือไม้สีนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นไม้แบบนี้ครับก็คือไม้สีดำๆเข้มๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไม้มะค่านะครับน่าจะเป็นไม้มะค่าหรือไม้มะขาม นะครับส่วนสีน้ำตาลแดงๆแบบนี้คือ นะครับในส่วนของไม้ประดู่นะครับก็เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีรันเลขนะครับเล่มนี้นะครับสามห้า เล่มนี้เจ็ดห้าสามนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ สร้างจำนวนแค่พันเล่มนะครับถือว่าน้อยมากๆปัจจุบันถือว่าหายากแล้วนะครับในส่วนของมีดครูคุณพระปราบมารเพราะว่า ถือว่าเป็นการรวบรวมยันหลายๆท่านพี่ๆหลายๆท่านชอบนะครับในส่วนของยันชุดนี้ นะครับลายตอกชุดนี้ค่อนข้างรวบรวมยันค่อนข้างสวยงาม นะครับก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของมีดครูคุณพระปราบมารนะครับก็ นะครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมก็จะมาพูดเพิ่มเติมในส่วนของมีดรายการอื่นๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับขอบารมีหลวงพ่อคุ้มครองพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ